กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาชม ต้นไม้นะครับที่ได้ปลูกในช่วงที่ work from home นะครับ เพื่อที่จะคลายเครียดนะครับ บางทีบางท่านที่ทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่า ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ อาจจะมีความเครียดนะครับ ก็แนะนำกิจกรรมดีๆนะครับ ในการทำในช่วงนี้นะครับ กิจกรรมนี้ก็คือการปลูกต้นไม้นะครับ วิธีการสั่งซื้อก็สั่งซื้อที่ออนไลน์ครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปซื้อข้างนอกนะครับ เพื่อลดภาระ หรือว่าลดภาวะการแพร่เชื้อหรือว่าไปติดเชื้อ covid -19 นั่นเองนะครับผม นี่นี่นะครับที่ท่านเห็นก็คือต้นนี้นะครับจะเป็น cactus นะครับ cactus cactus แบบด่างนะครับ ตอนนี้จะเป็น aloe นะครับ aloe หรือว่าว่านหางจระเข้นะครับ ตอนนี้ ได้มาก็ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ต้นนี้ได้มาต้นละสามร้อย ตอนนี้ร้อยกว่านะครับ อันนี้ก็ร้อยกว่า อันนี้ต้นนี้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาท ต้นนี้ก็ หนึ่งพันบาทนะครับ ต้นนี้ห้าร้อย นะครับ ต้นนี้ก็ห้าร้อย นะครับ ต้นนี้หนึ่งพันนะครับ แล้วก็ต้นนี้ เอ่อ ต้นนี้ประมาณ ต้นนี้แปดร้อยบาทครับผม นี่นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆครับ เวลามาดูเขาก็รู้สึกว่าผ่อนคลายครับ ไม่เครียด นะครับ นะครับ ตัวโลเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขานะครับ อ่า ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตัว cactus นะครับ ยังต้นเล็กอยู่นะครับ มีสายพันธุ์แอตโตนะครับ นี่นะครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าท่านไหนที่อยากจะลองปลูกนะครับ ตัวนี้ จะเป็นกุหลาบหินนะครับ สอบถามหรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับ นี่นะครับ aloe นะครับ นะครับ อันนี้อากาเว่นะครับ อากาเว่ อากาเว่ ฮาวาเทียนะครับ อันนี้ มีคนสั่งซื้อนะครับ ก็เลยขายตัวนี้ โลโฟนะครับ ขายไปแล้วสองต้น นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจที่จะสอบถามข้อมูลนะครับ มาคุยกันได้ครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ นะครับ ตัวนี้อากาเว่นะครับ อากาเว่ตัวนี้จะมีขนนะครับ ต้นนี้ก็ได้มาหนึ่งพันนะครับ อุ้ย <laughs> พังเลยครับ <laughs> ทำหล่น ไม่เป็นไรครับ อืม รากของเขามัน อ่า ให้ดูเลยครับ ให้ดูรากของเขาครับ อืม รู้สึกว่ารากของเขามันชื้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับ อันนี้ได้มาหนึ่งพันบาทนะครับ อันนี้ได้มาสี่ร้อยครับ ตอนนี้พันห้านะครับ ไม้กราฟ ตอนนี้ชวนชมครับไม่แพง โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับในเทคนิคนะครับในการคลายเครียดที่ทุกท่านบางทีอาจจะเครียดกับงานหรือว่าลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่านไม่ได้เงินนะครับ ก็แนะนำขั้นตอนวิธีการนะครับคลายเครียดก็คือการปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับผมหรือทุกท่านมีต้นไม้อะไรก็มาแชร์กันได้นะครับ ที่ที่บ้านปลูกอะไรก็มาแชร์กันได้ครับผม ก็ดูเขาก็มีความสุขดีครับ ไม่เครียดนะครับต้นนี้ชวนชมนะครับไม่แพง ตอนนี้ได้มาต้นละสิบห้าบาทนะครับ แต่ต้องซื้อสิบต้นนะครับ ได้มาต้นละสิบห้าบาท ต้นนี้ไอตัวมะพร้าวทะเลทรายนะครับ ตัวนี้สวยเหมือนกันครับกำลังออกดอกด้วยอันนี้ครับโอเคต้นนี้จะเป็นพญาไร้ใบนะครับกำลังชำไว้นะครับอันนี้ก็กำลังชำอยู่ข้างล่างครับก็คือพืชพวกนี้ที่ผมปลูกไปจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกระบองเพชรนะครับ คือไม่ต้องรดน้ำมาก รดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ มันไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมากมายนะครับ ถ้าเกิดถ้าเรารดทุกวันนี้มันจะตายนะครับ แนะนำอย่ารดทุกวันนะครับ ข้อสำคัญของการเลี้ยงกระบองเพชรนะครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบความชื้นนะครับ ตอนนั้นผมไปต่างจังหวัดหนึ่งเดือนนะครับ เกือบหนึ่งเดือนก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้จะเป็น aloe นะครับ ก็มีลูกค้าสั่งมาก็เดี๋ยวจะส่งของวันนี้นะครับ สั่งมาสามต้น สี่ต้นกับอะไรเนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้ม้าลายนะครับ ตัวนี้ ม้าลาย ก็คลิปนี้นะครับก็ มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่า ถ้าท่านไหนมีความสนใจยังไงก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ